สวัสดีครับ ผม Nadharatch Ounlert และขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ TFRS for NPAE บทที่ หนึ่ง และ สอง ครับ ในตอนนี้ผมจะสรุปคร่าวๆเกี่ยวกับบทที่ หนึ่ง ความเป็นมาและวัตถุประสงค์กับบทที่ สอง ขอบเขต ซึ่ง สอง บทนี้ก็อยู่ในมาตรฐาน TFRS for NPAE ฉบับปรับปรุง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั่นเองครับ เอาละครับ เรามาเริ่มกันเลย สำหรับบทที่ หนึ่ง สภาวิชาชีพได้ประกาศใช้มาตรฐาน TFRS for NPAE ฉบับแรกในปี พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ สภาวิชาชีพได้ออกแบบมาตรฐานฉบับนี้ให้เหมาะสมกับกิจการที่ไม่มีส่วนได้เสียสาธารณะ หรือ NPAE นั่นเองครับ อย่างไรก็ตาม สภาพเศรษฐกิจต่างๆ ได้เปลี่ยนแปลงไป รวมถึงการดำเนินธุรกิจที่มีความซับซ้อนมากขึ้นนับตั้งแต่การประกาศใช้มาตรฐานเป็นต้นมา ถึงแม้ว่าทางสภาวิชาชีพจะได้ออกประกาศเพิ่มเติมสำหรับ TFRS for NPAE สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ หลังจากมีการประกาศใช้ ทางสภาวิชาชีพตระหนักถึงความจำเป็นที่จะต้องปรับปรุงมาตรฐาน TFRS for NPAE สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ครับ ดังนั้นทางสภาวิชาชีพจึงได้จัดตั้งคณะทำงานเพื่อปรับปรุงมาตรฐานในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขึ้นมาครับ ทางสภาวิชาชีพได้กำหนดหลักการในการปรับปรุง โดยมาตรฐานจะมีความสมบูรณ์ขึ้นจากการเพิ่มเติมเรื่องใหม่ที่เกี่ยวข้องกับการปฏิบัติทางการบัญชีของกิจการ NPAE ยิ่งไปกว่านั้น มาตรฐานยังคงความง่ายในการปฏิบัติ โดยยังคงหลักการทางการบัญชีเดิมที่กำหนดไว้ใน TFRS for NPAE สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ หลักการปรับปรุงสุดท้าย คือมาตรฐานได้เพิ่มทางเลือกในการปฏิบัติทางการบัญชีที่กิจการ NPAE สามารถเลือกนำไปปฏิบัติได้ครับ และในที่สุดมาตรฐาน TFRS for NPAE ฉบับปรับปรุง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็ได้ประกาศใช้ในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ และนั่นก็นำเรามาสู่บทที่ สอง มาตรฐาน TFRS for NPAE ฉบับปรับปรุง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะใช้กับกิจการ NPAE เช่น กิจการที่ไม่ได้จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ โรงรับจำนำ และบริษัทบริหารสินทรัพย์ที่จดทะเบียนเป็นบริษัท และถึงแม้ว่ามาตรฐาน TFRS for NPAE ฉบับปรับปรุงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะได้รับการออกแบบมาให้เหมาะสมกับกิจการ NPAE แต่ถ้าหากว่ากิจการ NPAE ใดไม่ต้องการปฏิบัติตามมาตรฐาน TFRS for NPAE ฉบับปรับปรุง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็ให้กิจการ NPAE นั้นปฏิบัติตาม TFRS for PAE ทุกฉบับอย่างสม่ำเสมอนะครับ เอาละครับ เรามาทบทวนกันนิดนึงก่อนที่จะจบตอนนี้กันนะครับ มาตรฐาน TFRS for NPAE ฉบับแรกได้ประกาศใช้สำหรับกิจการ NPAE มากว่าทศวรรษ ตั้งแต่การประกาศใช้ สภาพเศรษฐกิจต่างๆ และการดำเนินธุรกิจได้เปลี่ยนแปลงไป ดังนั้นทางสภาวิชาชีพตระหนักถึงความจำเป็นในการปรับปรุงมาตรฐาน และในที่สุดมาตรฐาน TFRS for NPAE ฉบับปรับปรุงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็ได้ประกาศใช้ในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของตอนนี้ครับ ขอบคุณสำหรับการติดตาม สวัสดีครับ